เด็กซิ่วนะคะ เตรียมตัวยังไงดีให้พร้อมสำหรับ TCAS รอบต่อไป วันนี้พี่ขวัญมีวิธีดีๆ มาแนะนำกันค่ะ จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ขวัญ TCASter อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญมีวิธีการเตรียมตัวสำหรับเด็กซิ่วเนาะมาฝากกันว่าเออทำยังไงดีนะคะ เราถึงจะพร้อมสำหรับ TCAS รอบต่อไปเนาะง่ายๆค่ะ มาเลยข้อแรกค่ะ รู้ก่อนว่าตัวเองชอบอะไรนะคะ หลายๆ ครั้งนะคะที่เกิดการซิ่วเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรกันแน่เนาะเข้าไปเรียนแล้วแบบไม่ถูกใจก็อยากจะออกมาหาคณะที่เราถูกใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งสำคัญเลยที่จะลดการซิ่วได้ แล้วก็ทำให้น้องๆนะคะ สอบติด TCAS รอบต่อไปก็คือรู้ก่อนค่ะว่าเราชอบอะไรกันแน่ อยากเรียนคณะไหน แล้วก็อยากทำอะไรในอนาคตเนาะ มันจะช่วยให้เราสามารถวางแผนการเตรียมสอบได้มากขึ้นได้ดีขึ้นนะคะ เราก็จะไม่ต้องเตรียมสอบแบบสุ่มเนาะ ไม่ต้องเตรียมทุกวิชา ก็เตรียมสำหรับวิชาที่เราต้องใช้ในการสอบเข้าคณะนั้นๆได้เลยนะคะ ส่วนข้อสองนะคะคือรู้ว่าต้องสอบอะไรอ่ะอย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้เนาะ คือพอเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรเราอยากเรียนอะไร เราก็สามารถ scope ได้ว่าวิชาที่เราต้องใช้มีอะไรบ้าง พอเรารู้วิชาที่เราต้องใช้แล้วเราก็รู้ว่าเราต้องอ่านอะไรถูกไหมคะ เราก็จะโฟกัสได้ดีขึ้นเนาะว่าเออเราต้องอ่านวิชานี้วิชานี้วิชานี้นะ ดีกว่าน้องๆที่ถ้ายังไม่รู้ว่าเรียนอะไรเนาะก็ต้องสอบแบบสอบเยอะ ทีนี้ก็จะไม่มีเวลาโฟกัสวิชาที่ต้องใช้ได้มากเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเราชอบอะไรนะคะ เรารู้ว่าเราต้องสอบอะไร และเตรียมสอบตรงนั้นให้ดีค่ะ ข้อสามนะคะคือรู้ว่าต้องวางแผนอ่านหนังสือค่ะ เด็กซิ่วนะคะอาจจะมีภาษีดีกว่านะคะ ตรงที่น้องๆบางคนไม่ได้เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยเนาะแต่ว่าเตรียมสอบสำหรับปีต่อไปเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่น้องมีอ่ะจะเยอะกว่าเพื่อนๆละ เพราะฉะนั้นต้องรู้นะคะว่าต้องอ่านหนังสือแล้วก็ต้องจริงจังด้วยนะคะ น้องๆที่รู้แล้วเนาะว่าอยากเข้าคณะอะไร รู้แล้วว่าต้องสอบอะไร อย่าลืมวางแผนอ่านหนังสือกันด้วยนะคะ เพราะว่าการวางแผนอ่านหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ที่จะการันตีว่าเราติดหรือไม่ติดเนาะน้องๆหลายๆคนนะคะ ยกตัวอย่างเนาะรุ่นของพี่ขวัญเพื่อนๆหลายๆคนที่อยากจะเข้าในคณะที่มีการแข่งขันที่สูง มหาวิทยาลัยที่มีการแข่งขันสูงๆเนาะเตรียมสอบกันแบบทั้งปีเลยนะคะ คือเริ่มอ่านตั้งแต่พอขึ้นม หก ก็คือเริ่มอ่านไปเรื่อยๆเนาะเพื่อเก็บทีละวิชาให้ครบทุกจุดและไม่มีจุดพลาดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆนะคะพอมีเวลามากกว่าคนอื่นแล้วอย่าลืมเนาะเตรียมตัวอ่านหนังสือกันด้วยวางแผนอ่านหนังสือกันให้เรียบร้อยนะคะ วางให้ละเอียดเลยว่าแต่ละวันนะคะ เราจะอ่านอะไรบ้างเนาะช่วงนี้อ่านวิชานี้วิชานี้วิชานี้ช่วงไหนตะลุยโจทย์ช่วงไหนกลับมาทบทวนนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนให้ละเอียดได้เลยเนาะข้อสี่นะคะ รู้ว่าต้องมีวินัยอย่างที่พี่บอกไปแล้วว่าการอ่านหนังสือเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันตึงไปก็ไม่ดีหย่อนไปก็ไม่ดี แต่ว่าต้องมีวินัยต้องอ่านอย่างสม่ำเสมอเนาะการจะอ่านหนังสือแล้วแบบอุ๊ยเว้นไปนานๆบางทีทำให้เราลืมสิ่งที่อ่านมาก่อนก่อนหน้าเนาะเพราะฉะนั้นต้องมีวินัยด้วย ถ้าเราวางแผนไว้แล้วว่าเอออ่านหกหยุดหนึ่งไหมหรือว่าอะไรแบบนั้นนะคะ คือบางคนก็เลือกวิธีที่เหมาะกับตัวเราเนาะแต่ที่สำคัญคือมีวินัยทำให้สม่ำเสมอนะคะ ถ้าเราวางแผนไว้แล้วว่าสิ่งที่เหมาะกับเราคือการอ่านตอนกลางคืน ก็อย่าลืมอ่านให้ครบทุกวันครบทุกวิชาที่เราวางแผนไว้ เพื่อที่จะได้เก็บให้พร้อมเนาะก่อนสอบจริง เก็บให้ครบทุกบท แล้วก็เก็บในจุดที่เราพลาดด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมว่าต้องมีวินัยมากๆเลยนะคะ ในการอ่านหนังสือและก็เตรียมสอบ และข้อห้านะคะสำคัญมากเช่นกันคือรู้กำหนดการค่ะ น้องๆหลายๆคนเนาะพลาดกำหนดการเตรียมสอบจนแบบพลาดว่าเอออันไหนต้องสอบอะไรมีวิชาเฉพาะที่ต้องสอบมีคะแนนวิชาคะแนนภาษาอังกฤษอะไรที่ต้องไปสอบไหมนะคะแล้วก็ไปสอบไม่ทันอาจจะทำให้น้องๆหลุดคณะที่ชอบไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมติดตามนะคะประกาศจากมหาวิทยาลัยอย่างสม่ำเสมอเนาะให้รู้ว่าเราต้องสอบอะไรบ้างต้องใช้คะแนนพิเศษอะไรไหมผลการทดสอบภาษาอังกฤษต้องใช้ไหมเพราะว่าถ้าต้องใช้นะคะน้องๆจะได้มีเวลาไปสอบเพื่อให้ได้ผลทันก่อนที่จะปิดรับสมัครเพราะฉะนั้นนะคะไม่อยากให้พลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างกำหนดการต่างๆเนาะการเตรียมตัวเนี่ยถ้าเราเตรียมมาดีแล้วกำหนดการต่างๆเราเช็คให้เป๊ะแล้วสมัครทำทุกอย่างให้พร้อมเนาะในการสมัครแล้วก็สมัครให้ตรงตามที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดทีนี้ก็จะไม่มีปัญหาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆเนาะที่น้องๆเด็กซิ่วสามารถเอาไปเตรียมตัวกันได้นะคะในปีนี้เพื่อที่จะสอบเข้า TCAS ปีต่อๆไปนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งรู้ก่อนว่าตัวเองชอบอะไรเนาะเพื่อที่จะได้หาว่าเราต้องเข้าคณะไหนต้องอ่านวิชาอะไรบ้างสองรู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไรรู้ว่าต้องสอบอะไรอืมเข้าไปเช็คได้เลยนะคะใน MyTCAS หรือว่า TCASter App ก็ได้นะคะว่าวิชาที่ต้องใช้มีวิชาอะไรบ้างเนาะเพื่อจะได้โฟกัสการอ่านในจุดๆนั้นเนาะและสามรู้ว่าต้องอ่านหนังสืออย่าลืมวางแผนอ่านหนังสือให้เรียบร้อยนะคะวางให้ละเอียดว่าแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยจะอ่านวิชาอะไรบ้างอ่านเท่าไหร่อ่านกี่โมงอ่านบทไหนเนาะเพื่อที่เราจะได้กำหนดได้ว่าเราจะอ่านจบช่วงไหนจะตะลุยโจทย์ช่วงไหนจะปรับปรุงอะไรช่วงไหนเนาะและสี่นะคะรู้ว่าต้องมีวินัยอย่าลืมนะคะมีวินัยอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอเตรียมสอบตะลุยโจทย์อะไรให้สม่ำเสมอนะคะเพราะว่าการบางทีเตรียมตัวหย่อนไปอย่างเงี้ยเราก็อาจจะทำให้ได้ผลลัพธ์ไม่ดีเท่าที่ควรหรือถ้าตึงไปบางทีเราอาจจะเครียดเกินไปไหมเพราะฉะนั้นอย่าลืมมีวินัยมีความสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ข้อห้ารู้กำหนดการค่ะรู้ว่าเราต้องสอบช่วงไหนต้องใช้คะแนนอะไรบ้างแล้วก็ต้องยื่นสมัครช่วงไหนประมวลผลสอบช่วงไหนสอบสัมภาษณ์ช่วงไหนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะรายละเอียดยิบย่อยที่เราจะต้องรู้นะคะเพื่อที่จะต้องสมัครคณะนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเนาะเช็คกำหนดการกันให้ดีด้วยและนี่นะคะก็เป็นห้าข้อง่ายๆนะคะในการเตรียมตัวติด TCAS นะคะสำหรับน้องๆเด็กซิ่วเนาะเพราะฉะนั้นพี่ๆก็อยากให้น้องๆนะคะเตรียมตัวกันให้ดีเนาะให้พร้อมนะคะจะได้เลือกได้คณะที่ตัวเองถูกใจที่ตัวเองชอบและอยากเรียนจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมไปเตรียมตัวกันด้วยเนาะและก็นะคะถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากให้พี่ๆ TCASter นะคะมาแนะนำหรือว่ามาแชร์กันนะคะสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะและถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดแชร์สับตะไคร้กันด้วยนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่ขวัญลาไปก่อนจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาอีกรอติดตามกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ ยิ้ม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 